โอ้ น่าจะไหม้จาก สายไฟมั้งเนี่ย ดูสิสายไฟร่วงหมดเลย แย่เลย โอ้แก๊สรั่วด้วย มี ทำอาหารด้วยนะครับต้องระวังนิดนึงนะเนี่ย มีเสียงเหมือนแก๊สรั่วนะครับ น่ากลัวจริงๆ